I just wanna be somebody to someone. Oh, I wanna be somebody to someone. Oh, I never had nobody and no road home. I wanna be somebody to someone.
โอเคค่ะทุกคนแล้วนี่ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ ตอนนี้ขวัญกำลังเดินทางไปที่แม่กำปองค่ะทุกคน แต่ก่อนที่จะถึงแม่กำปองนะคะ เดี๋ยวขวัญจะแวะที่คาเฟ่อุตสาชงคาเฟ่นะคะ แล้วก็ Atlantis Valley นะคะ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น ตามไปชมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวขวัญจะแวะที่ร้าน Atlantis ก่อน จอดรถริมถนนนะคะ แล้วก็เดินลงไป ทางลงจะอยู่ทางใต้ด้านหลังป้ายหมู่บ้านแม่ลายนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองเดินไปดูนะคะ นี่เดินไปแล้วก็ลงไปนี้ตึ๊ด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 อยู่ข้างล่างนี้เลย แต่ว่าข้างล่างเหมือนมันเป็นที่พักด้วย เดี๋ยวยังไงลองเดินไปดูนะคะ ทุกคน ขวัญก็เพิ่งเคยมาเดี๋ยวไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่คาเฟ่ Atlantis Valley นะคะทุกคนค่าเข้าจะมีไม่มีค่าที่จอดรถนะคะ แต่จะมีค่าเข้านะคะ คนละ 80 บาทนะคะ แล้วเขาก็จะให้เป็นคูปองมา 80 บาทนั้นนะคะ ก็เหมือนใช้เป็นส่วนลดนะคะในการซื้อเครื่องดื่มต่อ1ท่านก็คือ 1 บิลนั้นนะคะ 80 บาทนั้นก็เอามาเป็นส่วนลดเครื่องดื่ม แต่เครื่องดื่มไม่มีนะคะ 80 บาทนะคะ เท่ากับทุกคนต้องจ่ายค่าส่วนต่าง ราคาเครื่องดื่มมันจะเริ่มต้นที่เมื่อกี้ที่ขวัญเห็นนะมันประมาณ 110 บาท แต่เป็นแบบร้อน 110 120 เท่ากับก็คือต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่มเนาะ อันนี้ขวัญสั่งเป็นสตรอเบอรี่เอเดนนะคะ 150 บาทนะ ทุกคนอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นอเมริกาโน่ร้อนนะคะ ราคา 110 บาทนะคะ ตรงนี้เท่ากับว่าขวัญจ่ายทั้งหมดนี้นะคะ ต้องจ่ายเพิ่มไปอีก 100 บาท ก็เท่ากับว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เท่ากับ 260 บาทด้วยกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเหมือนราคาไหมนะคะ ทุกคนมา โอเคค่ะ เดี๋ยวขวัญจะชิมอย่างแรกเลยนะคะ คือสตรอเบอรี่เอเดนนะคะ ราคาแก้วละ 150 บาทนะคะ ขวัญรู้สึกว่ามันเป็นสตรอเบอรี่แบบว่า มีกลิ่นกุหลาบด้วยอ่ะ เนี่ยค่ะเหมือนสตรอเบอรี่โซดาแล้วมีกลิ่นกุหลาบอร่อยดีนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะคะเดี๋ยวขวัญเก็บรูปสวยๆไปฝากทุกคนค่ะไป โอเคค่ะ อันนี้คือบรรยากาศด้านล่างนะคะ ทุกคนก็จะมีนี่เลยมีที่นั่ง น่ารักมากอ่ะ นี่แล้วก็มีน้ำตกแบบเป็นธารน้ำอ่ะลงมาอย่างเงี้ยรอบร้านเลยทุกคนแล้วก็ที่นั่งค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ตอนแรกคิดว่าคนจะเยอะเพราะว่าอยู่แต่ข้างบนใช่ปะเหมือนข้างบนเขาจะเป็นจุดแบบถ่ายรูป signature ของเขาใช่ไหมตรงที่สั่งเครื่องดื่ม แต่ว่าพอลงมาเขาก็จะมี step ให้นั่งหลายหลายจุดเหมือนกันนะ อันนี้คือข้างล่างสุดเลย ชิลมากน่ารัก ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ขวัญนั่งรถมาจากตรงจุดจอดรถแอตแลนติสนะคะ เขาจะมีรถ พามานะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาเองอ่ะคือขวัญรู้สึกว่ามันไม่มีที่จอดรถเนาะ แล้วก็อันนี้เขาบริการฟรีนะคะ แต่ว่าเขาก็จะบอกว่าถามก่อนที่จะขึ้นรถนะคะว่า สั่งไหมสั่งเครื่องดื่มไหมเพราะว่าทางรถรับส่งเขาก็เกรงใจ เพราะว่าทางอุตสาหค่ะ คาเฟ่อุตสาชงเนี่ยเขาไม่ได้มีแบบว่าเก็บแบบตั๋วค่าเข้าอะไรใด ๆ เลยนะคะ
เขาเป็นคนจ่ายเงินให้ค่าเข้า
เขา เหมือนกับแบบ จะเป็นคนจ่ายเงินให้สำหรับแบบรถพามาส่งอย่างเงี้ยค่ะ เที่ยวละ 20 บาทนะคะเขาก็เลยแบบว่า ถ้าเกิดว่ามาถึงปุ๊บแล้วแบบไม่สั่งอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเขาก็เกรงใจที่แบบว่าทางร้านไม่ได้แล้วเพราะส่วนใหญ่อะคนที่มาก็คือ <laughs> ไม่สั่งเครื่องดื่มมาถ่ายรูปเฉยๆยังไงขวัญรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า เครื่องดื่มเขาพอทานได้พอดูน่ากินไม่ได้แพงมากก็อุดหนุนกันเนอะเพราะว่าไม่ได้มาเที่ยวกันบ่อยๆนะคะที่นี่เขาไม่ได้เก็บค่าเข้าเนอะบางที่เก็บค่าเข้าเรายังยอมจ่ายเลยยังไงก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะถ่ายรูปแล้วก็สั่งเครื่องดื่มสั่งขนมกินกรุบกริบด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีเครื่องดื่มอะไรบ้างค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะขวัญก็มาอยู่ที่ร้านอุตสาชงแล้วนะคะก็สั่งเครื่องดื่มอเมริกาโน่ร้อนเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวมาดูว่าร้านนี้รสชาติจะเป็นยังไงนะคะอันนี้ราคา 90 บาทนะคะทุกคนและอันนี้ก็จะเป็นฮอกไกโดมิลค์เค้กนะคะนี่เลยอันนี้ราคา 95 บาทนะคะทั้ง2อย่างนะคะรวม 185 บาทนะคะเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวขวัญจะมาพาดูห้องพักของขวัญนะคะชื่อว่าบ้านน้อยกลอยใจนะคะห้องของขวัญชื่อว่า ห้องดอกกาแฟนะคะหน้าห้องนะคะก็จะเป็นระเบียงแบบนี้เลยคือต้องบอกว่าอันเนี้ยที่บ้านน้อยกลอยใจอ่ะจะอยู่แบบจุดที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแลนด์เหมือนแลนด์มาร์คแม่กำปองอ่ะมันจะมีจุดที่เขาถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวขวัญจะ insert รูปให้ดูเป็นลุงปิ๊ดป้าเปงอะไรเนี่ยแหละค่ะนั่นแหละตรงนั้นเลยตรงเนี้ยคือลุงปิ๊ดป้าเปงนี่นะคะที่เขาชอบถ่ายรูปกันข้างหน้าส่วนของขวัญเนี่ยคือห่างกันแค่นิดเดียวอ่ะ นี่เลยซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเจียวจ้าวมากถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบนะคะตรงนี้แต่จริงๆอ่ะปีที่แล้วขวัญเคยมาพักตรงนี้แล้วขวัญรู้สึกว่ามันสะดวกสบายดีแล้วหากินอะไรแบบง่ายดีก็เลยกลับมาซ้ำที่เดิมแล้วก็ห้องเดิมนะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องพักนะคะนี่เลยก็จะอยู่ชั้น2ที่นี่นะคะมีแค่3ห้องเองชั้น2 2ห้องชั้นล่าง1ห้องแค่นั้นนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นมุมแบบว่าโซนระเบียงนะคะที่ติดกับถนนแม่กำปองเลยนะคะนี่เลยความ วุ่นวายเจ้าเจ้าก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าติดขอบถนนเลยนะคะทุกคนก็จะมีเก้าอี้ให้ประมาณนี้นะคะเราอยู่ห้องริมนะ มา เข้ามาในห้องอันนี้ขวัญอาจจะเป็นแบบว่าคลิปที่รีวิวห้องใช้เวลาน้อยที่สุดเพราะว่าห้องเล็กมากนะทุกคนอาจจะแบบแป๊บเดียวว่าฮะครบแล้วหรอเดินทั่วแล้วหรออย่างนี้นะ มา เข้ามาเลยค่ะ แจน <laughs> นี่อันนี้คือห้องพักของเราคือมีเท่านี้เลยนะคะทุกคนเข้ามามุมนี้ก็จะเป็นเตียง นี่เลย เตียงขนาด5ฟุต6ฟุตได้มั้งคะนี่ ตรงนี้นะคะจะเป็นเตียงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตูหน้าต่างนะคะมีม่านปิดเปิดได้นะคะตรงนี้เปิดได้แต่ว่าคิดว่าจะไม่เปิดค่ะเพราะว่าเย็นมากคงไม่ได้เปิดมีแอร์ด้วยนะทุกคนที่นี่ส่วนใหญ่อะที่รู้มาเหมือนที่เนี่ยที่แม่กำปองอากาศมันเย็นใช่ไหมคะแล้วเขาจะไม่ค่อยแบบที่พักคือมันไม่จำเป็นอะที่จะต้องมีแอร์อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่พัดลมหรือก็ อะไรอย่างเงี้ยก็คือพอแล้วแต่ที่นี่คือมีแอร์ให้นะทุกคนนี่แล้วก็ มุมนี้ค่ะก็เป็นแบบว่าชากาแฟซองน้ำเปล่าให้2ขวด นะคะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำร้อนนะคะแล้วก็เป็นไดร์ตัวน้อยไดร์น่ารักมาก ทีวีพัดลม อันนี้ มีเสื้อคลุมให้ด้วยนะคะมี2ตัว แล้วก็ผ้าเช็ดตัว สบู่ มีสบู่ให้เท่านี้นะคะแค่นี้เลยนะทุกคนไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรให้กว่านั้นแล้วแปรงสีฟันยาสีฟันครีมอาบน้ำยาสระผมใดๆไม่มีนะคะ มีแค่นี้เลยนะคะทุกคนนี่วางอยู่เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำนะ เปิบ ห้องน้ำเป็นแบบว่าสามเหลี่ยม คือขวัญเข้าไปก็คือเต็มอ่ะ เนี่ยเป็นแค่มุมสามเหลี่ยมเล็กๆมี แค่นี้เลย <laughs> แค่นี้เลยนะคะมีชักโครกนี่มีสุขภัณฑ์อยู่ตรงนี้ มีที่แขวนเสื้อมีกระจก แล้วก็ เนี่ยมีที่ ล้างหน้าเล็กๆล้างมือตรงนี้นะคะ มีเครื่องทำน้ำร้อนด้วยนะคะทุกคนเป็นแบบระบบแก๊สเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ปรับยากมากเลยทุกคนจริงๆตรงนี้แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะคะอย่างน้อยก็ยังแบบอุ่นๆเนาะโอเค เนี่ยทุกคน แค่นี้เลยคือเสร็จแล้ว โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ห้องพักหลังน้อยน่ารักของขวัญก็มีเท่านี้เลย เท่าที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะสรุปค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายห้องพักนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ ขวัญมาพักในเดือนธันวาเนาะราคามันก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนราคาห้องพักนี้รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ2ท่านทานที่ ข้าวซอยกลอยใจนะคะขวัญจะบอกว่าอาหารเช้าขวัญชอบมากๆเลยทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นอาหารเหนือนะคะแล้วก็ไปกินที่บ้านข้าวซอยกลอยใจเขาจะให้เลือกเมนูได้5อย่างนะคะเราก็เลือกเลยว่าเราอยากกินลาบกินนู่นกินนี่เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวขวัญจะรีวิวตรงนี้ให้อีกทีนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะรูมทัวร์ของขวัญวันนี้ค่ะ อันนี้เรากำลังจะเดินไปหาอะไรกินนะคะ กินอะไรดีอะ ระหว่างทาง เตา หอม เดินมาจากบ้านแป๊บเดียวก็คือถึงเลย นี่ เดอะดิ่งเปิดหรือยัง นี่แหละเราตั้งใจจะมากินร้านนี้นะ เซิร์ฟ จานชามแก้วต่างๆหยิบได้เองเลยแล้วก็หยิบไปตะเกียบ ช้อน เขาเรียกกระบวยตัก ถ้วย น้ำจิ้มไหม นี้ หลอด แก้ว มีมาม่าห่อละ10 บาทด้วยเอาไหม มีแต่มาม่าหมูสับ10 บาท ระหว่างรอหมูจุ่ม นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านเลยตืดตืดตืด ปลาหมึกทอดปรุงรสกะทินมสด ลอง เอาถ้วยหนึ่งค่ะ ชีส บาร์บีคิว
ชีสบาร์บีคิวปาปริก้า
เอาบาร์บีคิวค่ะ ถ้วยละ40 บาทไม้ละ10 บาท รสชาติจะเป็นยังไง
ค่ะมาจิ้มกับหูหนูข้างหน้าเลยนะคะ หมูเขย่าค่ะ กับข้าวก็ได้กับเหล้าก็ดีกับเบียร์ยิ่งฟินนะคะ
เว้ยได้มาแล้วนะคะหมึกกรอบ เห็นแล้วอยากลอง เห็นมีคนรุมซื้อ อ่ะ เนี่ย มีรส ชีสบาร์บีคิวปาปริก้านะคะ ขวัญเอาบาร์บีคิวมา <laughs> กรอบมาก มันก็กินเพลินๆอ่ะ คล้ายๆแบบ หนังไก่ทอดนะอะไรอย่างเงี้ย มา อู้ มาแล้วนะคะ นี่เลยชุด หมูจุ่ม เขามีแต่หมูนะคะ ที่ร้านนี้เรามาเราไม่ต้องสั่งเลย แค่เดินไปหยิบถ้วยช้อนอุปกรณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็จะได้ชุดหมู เห็นไหม แบบนี้มา แล้วก็เป็น ผักตะกร้าหนึ่งนะคะ มา เดี๋ยวเปิดหม้อให้ดู เดี๋ยวขวัญจะใส่ผัก อันนี้มันเป็นเหมือนแบบหม้อที่เขาใส่พวกแบบเครื่องต้มยำอ่ะ นี่มีหัวไชเท้า มีแบบตะไคร้ ใบมะกรูดต่างๆนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขวัญจะเปิดหม้อใส่ไข่ลงไป แล้วเดี๋ยวจะปิดอีกรอบนึงนะคะ รอเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาจุ่มหมูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หม้อก็ร้อนแล้ว ปึ๊บ นี่มาดูมาดู ไข่มีความฟู เห็นไหมเนี่ย นี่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  หมอ กินเลย จุ่มหมูลงไป นี่นะ ตะกร้ออยู่ไหน <laughs> มันเรียกตะกร้อหรือกระบวย ขอตะกร้อหน่อย ลวกพอแบบว่าชอบ สุกขนาดไหนก็ เอาตามใจชอบเลยนะคะ คือแล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนเขาก็แบบใส่ทั้งหมดลงไปในหม้อเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับขวัญขวัญว่าแบบ คือจะกินก็คือมาลวกมาจุ่มๆเอานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ไปขวัญคิดนะ อันนี้ขวัญคิดว่าถ้าเอาลงไปทั้งหมดอะค่ะทีเดียวอะ แล้วพอนานๆไปมันต้มมันอุ่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันจะทำให้หมูแบบเหนียวอะไรประมาณเนี้ยทุกคน นี่คิดว่าได้ละ มา น้ำจิ้ม หมูเด้ง หมูนุ่ม <laughs> เหมือนแบบอบซาวน่า น้ำจิ้มอร่อย โอเคค่ะ มากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้กินอิ่มแล้วนะคะ กับหมูจุ่มเดอะดิ่งนะคะ หมดไปทั้งหมด 240 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินหาอะไรกินกันต่อค่ะ ไป นู่นนู่นคนเยอะมากเลยต้องเว้นระยะห่างนะ อันนี้มาแวะที่ร้าน แมวดอย ตึ๊กตึ๊ก แมวดอยแกลเลอรี่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไร โปสการ์ดเหรอ ใบละ35 บาท 3 ใบ100อุ๊ย อันนี้น่ารัก น้องแมวน่ารัก อุ๊ย แมวหมดเลยเหรอ อุ๊ย น้อง นี่ ดูดิ นี่เสื้อ นี่เขาจะแต่งแบบ อย่างนี้ เหมือนเป็นของแบบ handmade อะ เกี่ยวกับแมว นี่คือแบบจุดที่คนจะเยอะที่สุดเลยละมั้งเนี่ย 5:30นี่ เห็นปะ ไส้อั่วจิ๋ว เนี่ยคนเยอะมากเลยอะตรงเนี้ย ดูดิ เราก็เดินไปเลยนะคะทุกคน คนเยอะมาก คนเยอะมาก โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้คนเยอะมากเลยอะ เมลอน เมลอน อุ๊ยอันนี้วุ้นสวย น้ำ
ไม่กลัวกันเลย
ตอนนี้นะคะเรามากินข้าวเช้าที่ร้านข้าวซอยกลอยใจเนาะเป็นร้านเดียวกันกับที่พักของเรานะคะ มาถึงเขาก็จะให้เมนูแบบนี้มาเลยยาวๆแบบนี้มาเลยเนาะสามารถเลือกกับข้าวได้5อย่างนะคะ แล้วก็จะมีชาร้อนนี่แบบนี้นะคะให้1กาเนาะแล้วก็มีน้ำเปล่าให้2ขวดนะคะ ข้าวสวยข้าวเหนียวเติมฟรีนะคะ ส่วนกับข้าวก็ขวัญเลือกไปก็จะมีเขามีให้เลือกหลายอย่างมากเลยนะ ขวัญเลือกเป็นข้าวซอยน่องไก่ ซุปกระดูกหมูนะคะ แล้วก็น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็เครื่องเคียงเนาะ แล้วก็แกงฮังเลหมูคั่วโฮะนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวข้าวสวย เดี๋ยวเรามารอดูอาหารกันนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะกับข้าวของเรามาครบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาลองชิมดูนะคะ ว่าแต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงค่ะ ข้าวซอย ต้มเล้งต้มแซ่บต้มกระดูกหมู อันนี้เป็นแกงฮังเล อันนี้ก็เป็นชุด เขาเรียกว่าอะไรคะน้ำพริกหนุ่มพร้อมผักแล้วก็แคบหมู อันนี้เป็นคั่วโฮะเนาะโอเค ชอบที่พักที่นี่นะคะ เพราะว่าอาหารเช้าเนี่ยแหละทุกคน อาหารเช้าคือแบบเขามาให้แบบเป็นอาหารเหนือจัดเต็มมากเลยอะ ก็เลยมาซ้ำที่นี่อีกนะคะปีนี้ ข้าวซอยค่ะ อร่อย อร่อยสมชื่อร้านนะคะข้าวซอยกลอยใจ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มอร่อย ตักอย่างนี้เลย ใส่ลงไปในผัก เผ็ดค่ะ แต่อร่อย เผ็ด เผ็ดมาก ต้มกระดูก ต้มกระดูกช่วยได้นะคะ ร้อนๆ แก้เผ็ด ต้มกระดูกหมูนะคะ มาชามอย่างนี้เลยทุกคน อันนี้เป็นแกงฮังเลนะคะ เอียงไม่ได้เดี๋ยว คล้ายๆกับแกงอันนี้ปะมัสมั่นบ้านเราปะ ชิมนะ คือจริงๆแล้วมันคือแกงมัสมั่นบ้านเราไหม มันเหมือนมากเลยอ่ะ จริงๆ เนี่ยใส่ถั่วด้วย อร่อยมาก อร่อยมาก เข้มข้นมาก อร่อย อร่อยมาก อร่อย อร่อย หน้าตาเป็นแบบนี้ อร่อยมากทุกคน ตอนนี้กี่โมงละ 9 โมง ที่นี่เช้าแบบไม่รู้ว่าเช้าเลยอะทุกคน นอนเพลินอากาศเย็น เมื่อเช้าตื่นมาประมาณ 13-14 องศาได้ หนาวเย็นหูมากเลยอะ นอนไม่ค่อยหลับอะมันหนาว แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะลุกด้วยนะ เพราะว่ามันหนาวเนี่ยแหละ ที่เนี่ยค่ะ เขามีจุดชมวิวชื่อว่ากิวฟิน สามารถแบบแจ้งตรงที่จอดรถหมู่บ้านได้นะคะ จะมีรถกระบะมารับตรงจุดที่เราพักต่างๆ แล้วก็แจ้งเขานะคะว่าเราพักที่ไหน แล้วตอนเช้าประมาณตีห้า ตีห้าครึ่ง เขาจะมาจอดรับ ปีที่แล้วขวัญเคยไปแล้วขวัญก็เลยไม่ได้ไปเนาะ ปีนี้ทุกคนใครมาก็ลองขึ้นไปสัมผัสพระอาทิตย์ขึ้นอากาศเย็นๆข้างบนนะคะ คนละประมาณ ขึ้นลงไปกลับอะค่ะ 100 เที่ยวละ 50 บาท แล้วก็นั่งรถประมาณครึ่งชั่วโมงได้ นั่งรถแบบ adventure มากเลย ตึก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 อย่างเงี้ย สนุกมากทุกคน ที่นี่ตอนเช้าหน้าบ้านคึกคักไวมาก เพราะว่าอยู่ตรงจุดแบบแลนด์มาร์คเนาะหมู่บ้าน เช้าๆก็จะแบบเจียวจ้าวแต่เช้าเลยอะ เพราะว่าคนต้องออกมาถ่ายรูปตรงจุดเนี้ย แล้วมันก็จะมองเข้าไปเห็นแบบ อะไรนะ ลุงปิ๊ดป้าเป็ง บ้านข้าวซอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องกลัวเหงานะคะตรงนี้ โอเคค่ะ และนี่ก็คือทริปแม่กำปองของขวัญนะคะ ยังไงเดี๋ยวขวัญกำลังจะเดินทางเข้าไปเที่ยวในเมืองเชียงใหม่ ฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะคะ ว่าขวัญจะพาไปกินไปเที่ยวและไปพักที่ไหน ติดตามกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย